พี่น้องถามว่าการละหมาดรวมในสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยเราไปละหมาดที่มัสยิดสามารถที่จะละหมาดควบได้ไหมน่าจะละหมาดรวมนะอาจารย์
ครับ อืม มารวม ครับเอ่อโอ้อันนี้เป็นคำถาม
รวมสมัย
คำถามร่วมมากคำถามที่แบบเกิดจริงเลยอ่ะ
ครับ
คืออย่างนี้ เอาหลักก่อน
อืม
หลักก็คือ การละหมาดรวมเนี่ย เป็นอีกหนึ่งข้อผ่อนปรนที่ศาสนา อนุญาต ให้เราทำการละหมาดได้ถึงแม้ มิใช่เป็นผู้เดินทาง
อืม
ข้อที่หนึ่งก่อน
ครับ
การละหมาดรวมหมายถึงละหมาดสองเวลามารวมเป็นเวลาเดียวกัน
ครับ
ไม่ว่าจะประเภทรวมก่อนหรือรวมหลังก็ตาม
อืม
นะ ส่วนการ ละหมาดย่อ คือละหมาดประเภทสี่รอกะอะห์เหลือสองรอกะอะห์เนี่ย เฉพาะสำหรับ ผู้ที่ เป็นผู้เดินทางเท่านั้น
ครับ
เป็นผู้ที่อยู่ในความหมายของการเป็นผู้เดินทางเท่านั้น ย่อนะ
อืม
ส่วนรวม ไม่จำกัดว่าคนคนนั้นจะต้องเป็นผู้เดินทาง
ครับ
ไม่เดินทางก็สามารถที่จะ รวมได้แต่ต้องเป็นการรวมที่ไม่ย่อ
อืม
เพราะไม่ใช่เป็นผู้เดินทาง เพราะการเดินทางเนี่ยเอกสิทธิ์ของเขาคือ อัลลอฮ์ได้ ผ่อนปรนให้เขาละหมาดประเภทสี่รอกะห์ให้เหลือสอง
ครับ
ส่วนว่าเขาจะใช้สิทธิ์ในการรวมด้วยได้ไหมได้
อืม
นั่นแปลว่าการรวมเนี่ยทั้งอนุญาตทั้งคนเดินทางและไม่เดินทาง
ครับ
แยกอย่างนี้ก่อน จะได้เข้าใจเพราะบางคนเนี่ยไปเข้าใจว่าถ้าย่อแล้วต้องรวมตาม
อืม
แปลว่าถ้าย่อเนี่ยต้องรวมด้วย
อืม
หรือถ้าจะรวมเนี่ยแปลว่าต้องเป็นคนที่มีสิทธิ์ในการละหมาดย่อ
ครับ
ก็คือคนเดินทาง
คนเดินทาง
คนละเรื่อง ผมแยกกันนะ
อืม
คนที่ มีสิทธิ์ในการที่จะละหมาดย่อนั้นคือมุซาฟิรแปลว่าคนที่เดินทางเท่านั้น
ครับ
ส่วนการละหมาดรวมนั้นได้สิทธิ์ทั้งผู้เดินทางและไม่เดินทาง
อืม
ทีนี้ถามว่าในกรณีเดินทางแน่นอนที่สุดตรงนั้นไม่ต้องพูดถึงหลักฐานละ อันนี้อนุญาตอยู่แล้ว
ครับ
กรณีของการไม่ใช่เป็นผู้เดินทางเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีเหตุอะไรเลยแล้วก็รวม
อืม
จะต้องมีเหตุ มีความจำเป็น ในการที่จะรวม ถ้ารวมโดยไม่มีเหตุอะไรเลยถือว่าเป็นการกระทำที่ผิด ค้านกับซุนนะห์และค้านกับคำสั่งของอัลลอฮ์
อืมเพราะการรวมมันต้องมีสาเหตุ
มันต้องมีสาเหตุ
อ่า จับจุดก่อน
ทีนี้ มันมีหะดีษบทหนึ่ง ที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากซะอีดบินจุบัยร จากอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา
ครับ
ท่านได้กล่าวว่าญะมะอะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบัยนะซุฮริวัลอัศริ วัลมักริบวัลอิชาบิลมะดีนะห์ อิบนุอับบาสบอกว่ารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้รวม ละหมาดซุฮรีกับละหมาดอัสรี ละหมาดมักริบกับละหมาดอิชาบิลมะดีนะห์ ตอนที่อยู่ที่มะดีนะห์ มินฆอยริคอฟินวะลามะตอริน โดยไม่ได้อยู่ในสภาพที่หวาดกลัวแล้วก็ ไม่ใช่เพราะมีฝน
อืม
กุนตุ ลิบนิอับบาส ฉันก็เลยถาม กับอิบนุอับบาสว่าลิมาฟะอะลาซาลิกเพราะเหตุใดนบีถึงได้ทำดังกล่าวนั้น คือสำนวนนี้มันมีหลายสำนวนนะ
ครับ
ก็ละ ไกลายุฮริยะอุมมะตะฮูตรงนี้เป็นอิลละ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความยากลำบาก ต่ออุมมะห์
อืม
ต่ออุมมะห์ของท่านนบีต่อประชาชาติของท่านนบี นั่นแปลว่าสิ่งที่เป็นเงื่อนไข ที่จะให้คนคนหนึ่งสามารถในการที่จะรวม ละหมาดได้
ครับ
แปลว่า มันจะต้องเกิดสภาวะที่ยากลำบากถ้าจะละหมาดตามเวลา
อืม
ไม่ว่าความยากลำบากนั้นหรือไม่ว่าสิ่งที่มันเป็นอุซรนั้น มันจะอยู่ในรูปแบบใดก็ตาม
ครับ
แต่มันต้องมีเหตุ
อืม
ส่วนไม่มีอะไรเลยแล้วก็อยู่ๆมาวันนี้อยากรวม อันนี้ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้
อืม
มันต้องมีสิ่งที่เป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดความลำบากในการที่จะ ละหมาดตามเวลา
อืม
เพราะ คำตอบคือไกลายุฮริยะอุมมะตะ เพื่อไม่ให้มันเกิดความยากลำบาก เป็นเป็นเรื่องที่มัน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 เป็นเป็นความหนักเป็นความลำบากของอะไร ของการกระทำนั้น ปราชญ์ก็เลยเอาหะดีษเนี่ยมาเป็น มาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นพื้นฐานในการที่จะกำหนดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย กรณีที่ เกิดปัญหา กรณีที่มีอุซรมีอุปสรรคเนี่ย ใช้หลักเกณฑ์นี้ได้
อืม
ส่วนอุซรและอุปสรรคนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของส่วนตัว ในแต่ละสถานการณ์นั้นๆซึ่ง มันมีตัวหลัก ในการเทียบเคียงแต่ไม่ใช่แปลว่าจะต้องเหมือนทุกอย่าง
ครับ
ยกตัวอย่าง ในกรณีหะดีษที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ย จริงๆแล้วที่นบีได้ได้พูด ในลักษณะอย่างนี้เนี่ย ให้เราเข้าใจว่ามันมีตัวบทหลายตัวบทที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะบอกถึงสภาพ สภาพการ บางรายงานเนี่ย บอกว่านบีละหมาดที่มะดีนะห์เนี่ยเจ็ดแล้วก็แปด
อืม
นะ ซูรีอัสรีเนี่ยแปดใช่ไหม
ครับ
สี่สี่ ส่วนเจ็ดเนี่ยคือมักริบอิชา
อืม
ใช่ป่ะสี่สาม
อืม
ท่านอายุบในรายงานนี้บอกว่าครับบอกว่าละอัลละฮูฟีไลละติลมอตีเราะห์ คืนนั้นฝนมันตกหนัก
อืม
ฝนมันตกหนัก
นบียังอยู่มะดีนะห์อยู่
คือเหตุการณ์เนี่ยใช่สิ
อืม
ละหมาดที่มะดีนะห์
ครับ
ฝนมันตกหนัก พอตกหนักปุ๊บเนี่ยแปลว่าถ้าจะกลับไปแล้วก็มาใหม่ การเดินทาง เสื้อผ้าเปียกปอนหมดเส้นทางอาจจะลำบาก
อืม ใช่
ก็ละหมาดซูรีเอ่ออัสรีมักริบอิชาเลย กลัวว่า มันเกิดความยากลำบาก หรือ ไอการรวมในสมัยนบีเนี่ย มีคำอธิบายคำหนึ่งน่าสนใจเขาเรียกว่าเป็นเป็นย้ำที่เป็นซูรี ย้ำที่เป็นเพียง รูปของการรวมแต่ข้อเท็จจริงไม่ใช่
อืม
ในหะดีษที่เราอ่านกันเนี่ยรู้ไหมว่า มันมีคำอธิบาย ที่บอกว่าการที่นบีรวมอย่างเนี้ยรวมลักษณะแบบนี้ แปลว่าเอามักริบเนี่ย สมมติเรียกอิชานะ
ครับ
เอามักริบเนี่ยไปละหมาดท้ายเวลา
อืม
เมื่อละหมาดมักริบเสร็จปุ๊บ เข้าสู่เวลาอิชาเลย แล้วก็ละหมาดอิชา
ละหมาดอิชาเลย
ภาพเหมือนรวมแต่มันคือขอบของเวลาของทั้งคู่
อยู่ในเวลาอยู่
มักริบก็ก็เกือบหมด
อืม
ส่วนอิชาก็เป็นเวลาต้น
ครับ
ซูรีกับอัสรีก็เช่นเดียวกันเอาซูรีไปละหมาด
ล่า
ล่า
อืม
จนเมื่อละหมาดเสร็จปุ๊บก็ เอา
อัสรี
อัสรีมาเลยเพราะเข้าสู่อัสรีพอดี
อืม
มีคำอธิบายแบบนี้
อืม
แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกกับเราว่าในกรณีนี้เนี่ยแน่นอนถือว่าการที่อะไรครับการที่จะใช้สิทธิ์ในการที่จะ ละหมาดย่อเนี่ยมีสาเหตุแน่นอนศาสนาอนุโลมอย่างนี้ แต่นี่คำถามคือว่าแล้วที่เรียกว่าอุซร ที่เรียกว่าอุซรก่อน สรุปจากเนื้อหาสาระทั้งหมด มีด้วยกันทั้งหมด สี่กลุ่มใหญ่ๆที่เป็นอุซร
อืม
หนึ่ง การเดินทางแน่นอนที่สุดสิ่งที่อนุญาตให้ให้รวมละหมาดได้ก็คือการเดินทาง สองป่วยมรด คนป่วยเนี่ยคุณอิม
อืม
พี่น้องที่อาจจะ ป่วยติดเตียง หรือไม่ติดเตียง
ครับ
แต่ต้องกินยาแล้วการละหมาด ตามเวลาเนี่ยมันทำให้พักผ่อนไม่พอ บางคนเนี่ยกำลังกำลังจะหลับตื่นมาพอตื่นแล้วไม่นอนละ
อืม
เพื่อที่จะให้อาการป่วยหายท่านสามารถที่จะเอาเวลาสองเวลามารวมเป็นเวลาเดียวได้ แต่มีเงื่อนไขนะพี่น้องต้องขีดเส้นใต้หนาๆเลยนะว่าต้องไม่ย่อ
ต้องมีเหตุ อืม
กรณีอย่างนี้ต้องไม่ย่อซาฟัรตะกี้ย่อได้ไม่เป็นไร
ครับ
ส่วนมารัตแปลว่าป่วยเนี่ยจะต้องไม่ย่อ รวมอย่างเดียว
อืม
หรือมะตอร มะตอรนี่ก็คือ ฝนตก
อืม
ฝนตกนี่คือกรณีเราพูดถึงตอนที่เราไปมัสยิดนะ
โควิดใช่
ถ้าอยู่บ้านแล้วฝนตกเนี่ยไม่ต้องครับเพราะท่านไม่ต้องไปไหน เดี๋ยวบอกอาจารย์นี่ไงฝนตกไปว่าอยู่บ้านเนี่ยละหมาด มักริบอิชาเข้านอนเลย
อืม
อยู่ที่ไหนอยู่บ้านอ้าวแล้วจะไปไหนอ่ะ ไอ้นี่เราพูดถึงการละหมาดที่มัสยิด เพราะการกลับไปแล้วก็มาอีกเนี่ยมันเป็นอุปสรรค
อืม ครับ
ไอ้ซูนนอนอยู่บ้านเนี่ยแม้ถึงแม้ว่าฝนตกก็ตามแต่มันไม่ได้เกี่ยว
ละหมาดห้าทุ่มเลยนะ
เออเพราะท่านไม่ได้ไปไหน
อืม
งั้นคำว่าฝนในที่นี้ต้องดูว่าไม่ใช่ว่าทุกฝนตกไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่สามารถรวมได้เนี่ย
อืม
มันต้องดูว่าการที่ฝนตกเป็นอุปสรรคไหมก่อน
ครับ
สิ่งที่เป็นข้อผ่อนปรน
อืม
เรียกว่าเป็นอุซุรชะรีเนี่ย
ครับ
ที่ศาสนาอนุญาตให้เรา ใช้สิทธิ์ของการละหมาดรวมได้เนี่ย แบ่งเป็นประเด็นใหญ่ๆได้สี่ประเด็นหนึ่งก็คือการเดินทางสองก็คือการป่วย สามก็คือสภาพที่มีฝนตกสี่ หวาดกลัว
อืม
หวาดกลัว
ครับ
ทีนี้แน่นอนที่สุด ไม่ว่าจะป่วยหรือหวาดกลัวเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในในสองหมวดนี้เลย
ครับ
มันอยู่ในสองหมวดนี้ สองหมวดที่ว่านี้ก็คือว่า อาจจะป่วยได้ หรือกลัวว่า จะเกิดปัญหา
อืม
ถ้าหากประเด็นอย่างนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยเรื่องนี้อย่าลืมนะปราชญ์ในปัจจุบันมีการวิเคราะห์ต่างกัน
อืม
เขาวิเคราะห์ต่างกันตรงที่ว่าระดับแรกเลยก็คือว่า ถ้าหากว่ามันมีความหวาดกลัว ในระดับที่รุนแรง
ครับ
สิ่งที่ควรจะทำที่สุดก็คือการอยู่ที่บ้าน ในระดับรุนแรง
อืม
แต่ถ้าในระดับผ่อนปลนอันนี้ก็อยู่ในประเด็นที่ว่า ถ้าหากว่าบางประเทศ ที่เขามีประกาศ ว่า จะต้องเข้าสู่เคหสถาน ในช่วงเวลา ไหนถึงเวลาไหน
อืม
เช่นถ้าเกิดกำหนดว่า เมื่อเข้าอิชาแล้วเนี่ย จะต้องเข้าสู่บ้านเรือนของตัวเองแล้วแต่อนุญาตให้เปิดมัสยิดได้
ครับ
แล้วแต่ถ้ารออิชาเนี่ยกลับบ้านเดี๋ยวมีปัญหา
อืมไม่ทันแน่
ถ้าเป็นกรณีอย่างเนี้ย จะละหมาดมัสยิดเนี่ยแล้วจะควบอิชาด้วยในเหตุที่มันเป็นโคโรนาเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย
อืม
แล้วมีคำสั่งออกมาว่า จะต้องกลับในเวลาที่ ไม่เลยเวลาอิชาเนี่ย
ครับ
กรณีเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นอุซร เป็นสิ่งที่สามารถทำได้เพราะมันมีสาเหตุ
อืม
มันมีสาเหตุ นั่นคือประการที่หนึ่ง
ครับ
แปลว่าถ้ามัสยิดใดก็ตามที่อยู่ในในใน ในสภาพแบบเนี้ย
อืม
คือไปละหมาดแล้วเนี่ยคือถ้ารออิชาเนี่ยกลับบ้านมีปัญหาแน่ ยกตัวอย่างนะแต่กลัวว่าอยากจะไปละหมาดที่มัสยิดอ่ะ
ครับ
เพราะว่า มันมันอยู่ในข้อผ่อนปลนระดับที่สองละ
อืม
ไปละหมาดได้แต่ว่ามีกำหนดเวลา แน่นอนถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย การใช้สิทธิ์เนี่ยได้ แต่ถ้าไปละหมาดที่มัสยิดแล้วเนี่ยมันมีความปลอดภัยทุกอย่าง มันไม่ได้เกิดปัญหาอะไร
ครับ
แล้วก็ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาอะไรทั้งสิ้น กรณีอย่างนี้เนี่ยให้กลับไปสู่สภาพเดิม ของการละหมาดจะดีกว่า นั่นแปลว่าเราก็ต้องตีความว่าสภาพของโรคระบาด ที่กำลังเป็นอยู่เป็นอุปสรรคกับเราในการละหมาดตามเวลาหรือไม่
อืมอันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
อืม
ถ้าเป็นเพราะมันไม่จำเป็นว่าท้องที่หนึ่งจะต้องเหมือนกับท้องที่หนึ่ง มันไม่ได้แปลว่าอุซรที่มันเกิดขึ้นมันจะต้องเป็นอุซรที่เอาไปครอบ ในมัสยิดหรือสถานที่อื่นด้วยเพราะบางอย่างมันมีข้อจำกัดที่แตกต่างกัน
อืม ครับ
เข้าใจนะครับ
ใช่
ฉะนั้นผมก็เลยให้ตั้งเป็นหลักเอาไว้ว่าถ้ามันเกิดอุปสรรค มันเป็นปัญหา ถ้าจะต้องละหมาดในเวลารวมทั้งโดยพื้นฐานมันมีสิ่งที่เป็นอันตรายอยู่แล้วกรณีอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ท่านสามารถใช้สิทธิ์ในฐานะของการเป็นผู้มีอุซร ที่จะทำได้
อืม
แต่กรณีนี้เนี่ยมันต้องดูเป็นกรณีเป็นเคสไป เพราะบางที่เนี่ยมันไม่ได้มีข้อจำกัดอื่นแล้วก็มันอยู่ใน คือคือคือวันนี้เนี่ยโลกใบนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ย มันไม่มีที่ไหนหรอกที่ที่บอกว่าไม่ประสบ ไอ้โคโรนา
อืม
เพียงแต่ว่าสภาพมันจะแตกต่างกันในเรื่องของความหนักเบาฉะนั้นการเอาโคโรนามาตั้งอย่างเดียวโดยไม่ดูองค์ประกอบอื่นบางทีก็ไม่ได้
ครับ
บางทีก็ไม่ได้ มันต้องอาศัยองค์ประกอบอื่นด้วยว่าเออจะใช้สิทธิ์ในการละหมาดรวมเนี่ย ไอการที่มีโรคระบาดเนี่ยมันเป็นอุปสรรคกับเราไหม
อืม
มันเป็นอุซรกับเราไหม ในการที่เราจะต้องละหมาดตามเวลาเนี่ยมันเป็นไหมถ้าไม่เป็นเนี่ยก็ถือว่ากลับไปสู่สภาพเดิม
ครับ
เพราะว่ามันมันไม่ได้มีเหตุที่จะเป็นเป็นอุซรจริงๆสำหรับเรา อันนี้เป็นหลักก่อนละกัน
อืม
เพื่อที่จะเข้าใจแต่ถ้าเกิดว่ามันมีอุปสรรคจริงๆเช่นระยะเวลาหรือว่าการไปอยู่นานๆมันจะก่อให้เกิดปัญหาท่านจะใช้สิทธิ์ของการเอ่อเป็นผู้มีโอซรแล้วก็ละหมาดรวมแล้วก็กลับบ้าน
ครับ
ถามว่าได้ไหมได้ เพราะอยู่ในหมวดที่อยู่ในฐานของตัวบทเดิม
อืม
แปลว่าเพื่อที่อนุมัติสิ่งนี้มาเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดความยากลำบาก
ครับ
ต่ออุมมะห์ของนบี แต่ต้องไปดูว่าไอ้ความยากลำบากนี้เนี่ย สภาพของแต่ละพื้นที่แต่ละคนแต่ละเอ่อเขาเรียกอะไรแต่ละแต่ละกลุ่มเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันไง
ครับ
มันต้องอยู่ตรงที่ว่า เขาประสบปัญหา กับการที่จะละหมาดในเวลาหรือไม่
อืม ครับ
ถ้าไม่ก็ก็ใช้สิทธินี้ไม่ได้แต่ถ้าใช่ก็ถือว่าท่านใช้สิทธินี้ได้เพราะมันเป็นเรื่องที่ที่อะไรครับที่สภาพแวดล้อมสถานการณ์ เอ่อณเวลานั้นเนี่ยมันมันบ่งชี้ว่ามันต้องทำได้มันสามารถทำได้ในเวลานั้น
อืม
เข้าใจนะ
ครับ
ผมให้หลักง่ายๆว่ามันเป็นอุปสรรคไหม
อืม
ถ้ามันเป็นอุปสรรคก็ถือว่าจบ
เพราะอุปสรรคมันไม่ไม่เหมือนกันทุกคน
ไม่เหมือนไม่เหมือนอย่างไม่ต้องหรอกอย่าบอกว่าเอ้ย
แค่ความกลัวก็จบแล้วอาจารย์
ใช่ไง
<laughs> ใช่ป่ะ
ใช่ไง
มันกลัวไม่เหมือนไม่เท่ากันเนี่ยอืม
ใช่ไง ถูกต้องถูกต้อง ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่า แต่ละกรณีเอาเอาเอาความหมายของคำว่าอุซร ที่อยู่ในกรอบที่ผมบอกตะกี้หนึ่งเดินทางสองป่วยสามฝนสี่กลัว
อืม
เอาตัวนี้ไปเป็นหลักว่าเขาอยู่ในหมวดไหนอะแต่ถ้าทั้งสี่นี้ไม่มีเลยเนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้ แล้วบอกอาจารย์เอาแล้วอาการที่มันเป็นโรคระบาดเนี่ย มันใช้สิทธินี้ได้ไหมมันใช้ไม่ได้ทุกกรณี
อืม
อ่าสมมติอยู่ที่บ้านนะ เราก็อยู่สภาพแวดล้อมนั่นแหละแต่ว่าเราไม่มีสิทธิ์ไงเพราะมันไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรกับเรา
อืม
ไอ้เจ้าโรคเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นอุปสรรคอะไรกับเราแปลว่าเราจะใช้สิทธิ์ว่าอยู่ในช่วงเวลาของการมีโรคระบาด
ครับ
ไอ้โคโรนาเราเลยใช้สิทธิ์ของการละหมาดรวมแม้กระทั่งเราอยู่ที่บ้านไม่ได้ แต่ที่ไม่มาสิทธิ์ผมเข้าใจได้ว่าเพราะการเดินทางไปมา
อืม
ก็ต้องไปดูว่าการการเดินทางไปมาในสภาพแวดล้อมแบบนี้เนี่ย มันเป็นอุปสรรคไหม ถ้ามันเป็นอยู่ในหมวดนี้ท่านก็ใช้
อืม
ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่ามันมีฐานทางหลักการอยู่
แต่ถ้าเกิด ถ้ามัสยิดปิดแล้วก็ยังไปอันนี้ผิด
อันนี้ผิดอันนี้ผิดอันนี้คืออย่างนี้มันมีกฎข้อหนึ่งครับ
อืม
อัดดอรัตจุกอดรบิกอดริ อันนี้ผมบอกเป็นประจำเลยนะว่า
ครับ
สิ่งที่เป็นอันตรายเนี่ยที่มันเป็นอันตรายที่มัน เป็นอันตรายที่นำมาสู่อุซร อุปสรรค
อืม
ที่จะได้รับข้อผ่อนปลนเนี่ย มันได้รับข้อผ่อนปลนตามปริมาณขนาดความรุนแรงของอันตรายนั้น
อืม
มันไม่ใช่เท่ากันหมดนะ
ครับผม
มันไม่ใช่เท่ากันหมดนะ ด้วยเหตุนี้แหละ ลำดับอันตรายเขาจึงจัดเอาไว้ว่าไอ้ที่อันตรายรุนแรงที่ควบคุมไม่ได้อยู่บ้านซะ แต่ถ้ามันผ่อนปลนไปได้แล้วแล้วมันมีสิ่งที่สามารถป้องกัน ได้ซึ่งป้องกันนี่คือซันนี่อ่ะ
อืม
คือสิ่งที่มันอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยในระดับหนึ่ง เขาก็ใช้หลักเกณฑ์ในการที่ไปละหมาดมัสยิดแต่ให้ยืนห่างไง เพราะอัดดรัตอยู่ก็ดรบิก็ดริ
อืม
ตามตามอะไรตามตามกรอบตาม ความเข้มข้นของปัญหานั้น
ครับ
มันจะผ่อนปลนในระดับไหนอย่างไรมันไม่ใช่ว่าใช้ระดับเดียวทุกกรณีไม่ใช่ ความความอันตรายหรือว่าสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคมันมีมันมีลำดับของมันมันมีขนาดปริมาณของมันแล้วข้อผ่อนปลนมันก็ต้องเป็นไปตาม เป็นไปตามไอ้ความรุนแรงของของปัญหาที่เกิดขึ้น
อืม
เข้าใจไหมมันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ยกตัวอย่างคนที่นั่งละหมาด
ครับ
เขาเนี่ยไม่สามารถจะยืนละหมาดเลยทุกกรณี ไม่สามารถจะยืนได้ทุกกรณีแปลว่าเขาสามารถนั่งละหมาดในตักบีรเลยอัลลอฮฺอักบัร
อืม
เพราะระดับของเขาคือมันยืนไม่ได้เลย
ยืนไม่ได้เลย
แต่ว่าบางคนเนี่ยสามารถยืนได้แต่ตั้งแต่เราก็ไปเนี่ยเขาไม่สามารถเพราะหัวมันจะทิ่ม
อืม
เขาต้องใช้นั่งแล้วพอนั่งแล้วเนี่ยยืนขึ้นมาก็ไม่ไหวละมันมันทรงตัวไม่ได้
ครับ
มันแปลว่าตอนเริ่มต้นยังต้องยืนอยู่ เห็นไหม
อืม
มันใช้หลักเกณฑ์เดียวกันทั้งหมดไม่ได้ เห็นอีกคนหนึ่งนั่งละหมาดมาตักมานั่งปุ๊บตักเบสไอ้นี่มาฉันก็ฉันก็นั่งละหมาดเหมือนกันแต่ฉันเนี่ย สถานเขาเรียกสภาพของฉันต่างกับอีกคนหนึ่งแต่ฉันใช้สิทธิ์เท่ากัน
อืม
เพราะนั่งละหมาดเหมือนกันไม่ทุกกรณีผมบอกแล้วระดับของของอะไรครับของอันตรายของอูซดเนี่ย มันจะได้รับข้อผ่อนปลนมันขึ้นอยู่กับเขาเรียกอะไร <coughs> ความ ความอันตรายที่ที่เขาได้รับ
อืม ใช่ อย่างสภาพที่เราเห็นเนี่ยบางที คนที่ ลงไปสุญูดไม่ได้
ครับ
ไปนั่งไม่ได้แต่เช้าพุทธไม่ได้แต่ว่ายืนได้รุกัวได้ สภาพของเขาคือได้แค่นั้น
อันนี้ต้องทำ ถูกต้อง
เขาจะไปฝืนลงไปสู่อยู่แล้วโอ้กว่าจะขึ้นมันนะมันเป็นความยากลำบากอันเนี้ยศาสนาถือว่ามีข้อผ่อนปลนสำหรับเขาละแต่ในขณะเดียวกันอาจารย์ในในกรณีที่ผมบอกเนี่ย
ถูกต้อง ถูกต้อง
รุกัวได้ แต่ว่าฉันนั่งเลยฉันตักเบสแล้วฉันนะอันนี้ก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
เพราะว่าคุณยังทำในในใช่มันเรายังทำได้อยู่
เพราะเจตนาทิ้งรูกลฮะ อากัปกิริยาของการละหมาดเนี่ยในอิริยาบถต่างๆเป็นรุกลฮะ เจตนาทิ้งรุกลไม่ได้เราไม่สามารถจะจะทิ้งรุกลหนึ่ง โดยที่ไม่มีอุซรและเอาสิ่งอื่นมาแทนไม่ได้
อืม
การแทนมันต้องไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้